INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะโยโย่นะครับผมและสำหรับในวันนี้เอาเหมือนเดิมธรรมดาดีกว่านะครับผมไม่รู้จะแรปโยกันทำไมนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็เช่นเคยก็ผมกับรายการ INBOX นะครับผมที่จะพาน้องๆทุกท่านนะครับหรือผู้ชมทุกท่านนะครับผมไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพาโมโมเดลหรืออื่นๆนะครับผมแล้วก็จะทำการแกะออกมารีวิวกันให้เห็นกันจะๆเต็มๆสูบกันไปเลยนะครับผมว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมและวันนี้ก็เช่นเคยครับผมกับพี่ชินและการรีวิว cardfight Vanguard ภาษาไทยนั่นเองนะจ๊ะโดยในวันนี้ก็ผมก็จะทำการรีวิว skill และ combo ต่างๆของ clan เมกาโคโลนีให้น้องๆทุกคนได้รู้จักกันนั่นเองครับเดี๋ยวคงต้องขอเน้นย้ำกันอีกนิดนึงนะครับผมว่าสำหรับกล่อง Extra Booster Deck หมายเลขหนึ่งนั้นได้มีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมตามร้านค้าชั้นนำและแวกใกล้เคียงบ้านของท่านหรือถ้าเกิดหาซื้อกันไม่ได้จริงๆแล้วก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ของพี่ชินนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ทางกล่องข้อความเลยนะครับผมสามารถสั่งซื้อหาจับจองกันเป็นเจ้าของได้เลยและไม่ได้มีเพียงแค่การซื้อขายเท่านั้นนะครับผมใน Facebook ของเรายังมีการจัดกิจกรรมทุกเดือนทุกสัปดาห์นะครับผมให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกรับของรางวัลกันฟรีๆกันได้เลยนะครับผมและไม่ใช่เพียงเท่านั้น น้องๆยังสามารถเข้าไปอ่านบทความดีๆนะครับผมใน www.shinandmaya.com ได้นะครับผมในนั้นก็จะมีบทความดีๆให้น้องๆได้อ่านเก็บความรู้กันไม่ว่าจะเรื่อง Vanguard หรือเรื่องอื่นๆนะครับผมก็จะมีกันให้น้องอ่านกันแบบเต็มๆได้เลยแน่นอนถ้ายังไงก็ฝากกันด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวกันแบบเต็มๆเลยดีกว่าว่าเมกาโคโลนีในชุดนี้นั้นมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวคงต้องขอเริ่มที่เกรด0เช่นเคยนะจ๊ะเมกาโคโลนีในชุดนี้นี่มีทั้งหมด5ใบนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มที่เกรด0ใบแรกกันเลยดีกว่านั่นก็คือ Critical Trigger นั่นเองครับผมกับ Sector Beetle นั่นเองครับผม ซึ่ง Sector Beetle นั้นเป็น Critical Trigger ที่ไม่มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะครับผมตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดน้องๆมี Mega Colony เป็นเจ้าของถ้าเกิดได้ซื้อชุด BT 04-1 ซึ่งขณะนั้นมี Mega Colony มาและมี Trigger ให้ด้วย Trigger ที่ให้มานั้นจะเป็นแบบสมดุลนั่นเองครับผมคือมีอย่างละ4แต่ถ้าเกิดน้องๆบอกว่าไม่พอใจอ่ะมันไม่แรงอ่ะอยากใส่ critical เยอะกว่านี้ทำยังไงก็ไม่ยากครับผมซื้อชุดนี้เลยจัดกันไปเลยครับผมว่าข้างในนั้นก็จะมี critical trigger ให้น้องๆใส่เพิ่มนั่นเองก็สามารถจัด critical ได้เป็น 4-8 ใบแล้วนั่นเองครับผมสำหรับเมกาโคโลนีในตอนนี้ซึ่ง deck พี่ชินก็จัดไป8ใบเหมือนกันเพราะว่าแน่นอนครับผมว่าการใส่ critical เยอะก็สามารถกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีนั่นเองแต่ก็ไม่ได้บังคับแต่อย่างใดนั่นก็ผมแล้วแต่ความชอบเลยนั่นเองแต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่านำไปใช้ครับผมกับ Sector Beetle นั่นเองครับผม มาดูเกรดศูนย์ตัวต่อมากันมาดีกว่าครับผม ซึ่งเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของ unit ที่ติดชื่อว่า Machining นั่นเอง นั่นก็คือ Machining Worker Ant นั่นเองครับผม เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับผม หลายๆคนอาจจะสับสนนิดนึง เห็นใน Facebook หลายๆคน เห็นถามกันมานะครับผม อย่างเช่น unit clan Machining clan Battle Sister หรือว่า clan นู้น clan นี้มีไหมมาจากไหน ขออธิบายก่อนนะครับผมว่ามันไม่ใช่ clan แต่มันเป็นชื่อที่ติดมากับ unit ใน clan นั้นๆ อย่างเช่น Mega Colony ก็จะมีซีรีส์ Machining ใน clan Nova ก็จะมีซีรีส์ Riser คือมี unit ที่มีชื่อ Riser เหมือนกันนั่นเอง และพอพวกนี้เอามาอยู่รวมกันก็จะเกิดความสามารถพิเศษขึ้นมาตามเอฟเฟกของเขานั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเป็นลูกเล่นที่เอาไว้เล่นด้วยกันนั่นเอง ดังนั้นมันไม่ใช่ clan ใหม่ แต่มันเป็น unit ที่ติดชื่อนั่นเอง อย่างเช่นยกตัวอย่างละกันนะครับผม ในอนาคต Oracle ก็จะมี Oracle ที่มี unit ติดชื่อ Battle Sister ออกมาเยอะมากๆ ตอนนี้ออกมาประมาณ 2-3 ตัวแล้ว ในอนาคตก็จะมีโผล่มาอีกเรื่อยๆนั่นเองครับผม จนสามารถจัดเป็น Oracle สาย Battle Sister ได้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ clan ใหม่แต่อย่างใดแต่เป็นชื่อนั่นเองนะครับผม Machining ก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งครับผมที่มาการปรากฏตัวในของ Mega Colony นั่นเอง มาดูกันดีกว่าครับผมว่าตัวนี้มีความสามารถอย่างไรบ้าง เกรด0 at 5,000 ไม่มีความสามารถที่ถูก ride ทับและถอย และไม่ใช่ trigger แต่อย่างใด ความสามารถประเภท auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard เลือก rear guard 1ใบที่มีคำว่า Machining ในชื่อทำการ stand การ์ดนั้นนั่นเองครับผม ดังนั้นสมมุติว่าพี่ชินมี Machining ที่อยู่ rear guard rest อยู่จากเอฟเฟกอะไรก็ตามนะครับผม และทำการ call ตัวนี้ลงมา ก็สามารถใช้เอฟเฟกของ Machining Worker Ant stand สิ่งที่ unit ที่มีชื่อ Machining ในชื่อได้นั่นเองครับผม เดี๋ยวลูกเล่นมันมีไว้ให้ใช้แน่นอน เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวได้ดูแน่นอนครับผม อ่ะ เก็บไว้ก่อนนะ มาดูเกรดหนึ่งดีกว่า ผมก็จะเป็น Machining เหมือนกันนั่นก็คือ Machining Hornet นั่นเอง เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard หากคุณมี unit clan Mega Colony ที่มีคำว่า Machining ในชื่อการ์ดอยู่ใน soul ของคุณ ตัวนี้บวกพลังโจมตี 3,000 จนจบ turn นั่นเอง อ่ะง่ายๆ สมมติพี่ชินมี Ant อยู่ใน soul อ่ะอยู่ข้างล่าง แล้วก็ทำการ ride ทับลงมา Effect Machining Hornet ทำงาน เมื่อมี unit ที่ชื่อ Machining อยู่ใน soul ซึ่งก็มีแล้ว 1 ตัว ก็จะบวกพลังโจมตี 3,000 จนจบ turn นั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่า turn นี้ก็เป็น at 10,000 นั่นเอง จะลงข้างไหนยังไงก็ได้ ขอแค่เกิดมีอยู่ใน soul ก็จะบวกพลังโจมตี 3,000 จนจบ turn แล้วนั่นเอง ซึ่งเรียกว่าตีหนักมากๆ เพราะว่าลงมาเป็นเกรดหนึ่งแต่ตี 10,000 เลยนะ น่ากลัวนะเก่งนะครับผมดังนั้นนี่ก็จะเป็นอีก unit หนึ่งที่โหดแน่นอน มาดูเกรด 2 มาดีกว่าครับผมกับนี่เลย Machining Mantis นั่นเองครับผมความสามารถคล้ายๆกันเลยครับ ความสามารถประเภท auto คือที่บอกว่าคล้ายก็คือจะเหมือนกับ Machining Hornet นั่นเอง ความสามารถประเภท auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard หากมี unit clan Mega Colony ที่มีชื่อ Machining ในชื่อ และการ์ดใบนั้นอยู่ใน soul ก็จะบวกพลังโจมตี 3,000 จนกระทั่งจบ turn นั่นเองครับผมง่ายๆ สมมุติมีอย่างนี้อยู่แล้วกันนะ มีอยู่โอ้ยคราวนี้มีอยู่ใน soul ทั้ง2ใบเนี่ยเมื่อ ride ลงมาปุ๊บก็จะบวก 3,000 จนจบ turn นั่นเอง หรือถ้าเกิดจะ call ลงมาข้างๆ ถ้าเกิดมี Machining อยู่ใน soul ก็จะบวก 3,000 เหมือนกันครับผม ก็จริงๆเอฟเฟกมันไม่คล้ายแล้วมันเหมือนกันเลยแหละครับผมกับ Machining Mantis กับ Machining Hornet นั่นเอง ส่วนลูกเล่นเนี่ยเดี๋ยวพี่ชินอธิบายให้ฟังครับผมมันต้องเอาไปเล่นกับเกรด 3 นั่นเอง ซึ่งเกรด 3 ก็คือตัวนี้เลยครับผมกับนี่เลย Machining Stag Beetle นั่นเองครับผมไม่ใช่สเต็กนะครับสเต็กนั้นอร่อยนะครับผม ตัวนี้เป็นแมลงนะเนี่ยไม่น่าจะเอาไปทำสเต็กแต่อย่างใดนะครับผมความสามารถมีอย่างเดียว ความสามารถประเภท auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard ให้เลือก unit clan เมกาโคโลนีที่มีคำว่า Machining ในชื่อไม่เกิน 2 ใบ คือน้องจะเอา 1 ใบก็ได้ หรือเอา 2 ใบก็ได้นะครับผม ใน soul ของคุณใน soul นะครับเนี่ยนะครับว่าใน soul call unit นี้ลงช่อง rear guard โดย ต้องไม่ซ้ำที่กันในสภาพ rest และ unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวกตามผลรวมพลังโจมตีพื้นฐานของ unit ที่ call ออกมานะครับผม และด้วยผลของสามารถนี้ทั้งหมดนั่นเอง จนจบ turn นั่นเอง เอางี้มันยาว เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า จะได้ไม่งง สมมุติพี่ชินมีเกรด 0 เป็น Machining เกรด 1 เป็น Machining และเกรด 2 เป็น Machining ride ตามลำดับ พอเข้า turn พี่ชินทำการ ride Machining Stag Beetle เกรด 3 เอฟเฟกทำงาน พี่ชินสามารถเลือก Machining 2ใบใน soul นะครับผมหรือต่ำกว่าก็ได้ เข้ามาในช่อง rear guard อยู่ในสภาพ rest อ่ะสมมติเอาอย่างนี้แล้วกัน อ่ะเอา Mantis ออกมา 1 ตัว แล้วก็เอา Hornet ออกมา 1 ตัวนะครับผมพอออกมาอย่างนี้ปุ๊บ ต้องอยู่ในสภาพ rest ใช่ไหมครับ และพลังโจมตีของ Stag Beetle จะบวกตามพลังโจมตีพื้นฐานของ 2 ตัวนี้ก็คือบวกอีก 9,000 บวก 7,000 นั่นเอง คือ 10,000 บวก 9,000 บวก 7,000 ก็ 26,000 นั่นเองครับผม ซึ่งจะไม่นับ 3,000 ที่ตัวนี้จะได้มา เพราะว่า 3,000 ที่ได้มาจากการออกมาเนี่ย คือเมื่อตัวนี้ออกมาใน soul มี Machining ก็บวก 3,000 จริงไหมครับ ความสามารถของทั้ง Hornet และ Mantis แต่เอฟเฟกของ Stag Beetle จะไม่นับ จะนับเฉพาะพลังโจมตีพื้นฐาน คือพลังโจมตีตามเลขที่เขียนอยู่ไว้ตอนแรกเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยไอ้3,000ที่บวกมา Stag Beetle จะไม่ได้ แต่ 2 ตัวนี้ก็จะบวก 3,000 นั่นเองครับผม และแน่นอนว่า 2 ตัวนี้ต้องออกมาอยู่ในสภาพ rest เท่านั้น คือจะสั่งตีไม่ได้ สั่ง boost ไม่ได้นั่นเอง แต่ตัวการที่ออกมานั้นน้องๆไม่จำเป็นต้องออกมาในท่านี้นะครับ น้องจะออกมาในท่านี้ก็ได้ ท่าไหนก็ได้ผมจะท่ายาก เอ้ยไม่ใช่ท่ายากไม่เกี่ยวผมท่าไหนก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยนั่นเอง แต่ทีนี้ถ้าเกิดออกมา มันก็จะกลายเป็นว่า อุ้ย เราก็แค่ vanguard ตีหนักเดี๋ยวสิ แล้วอย่างนี้สองข้างเนี่ยต้องลุ้น stand trigger อย่างเดียวหรอ ไม่เป็นไรครับ พี่ชินมีตัวช่วยครับผม นั่นก็คือการใช้เอฟเฟกของ Machining Worker Ant นั่นเอง คราวนี้ตัวเลือกที่ดีที่สุดไม่ใช่การนำ2กับ1ออกมา แต่ตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือเมื่อ ride เกรด3มาปุ๊บ ให้นำเกรด2กับเกรด0ออกมาต่างหาก เป็นอย่างนี้ครับผม สมมุติพี่ชินเอาเกรด2ออกมาอยู่ตรงนี้แล้วกัน ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วกัน จริงๆอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับผม แล้วแต่ชอบเลย สมมุติอยู่ข้างๆแล้วกันนะอยู่ข้างๆ คราวนี้ก่อนอื่น Stag Beetle บวกพลังโจมตีก่อน บวก 5,000 กับบวก 9,000 โอเค มันก็จะกลายเป็น 24,000แล้วนั่นเองครับผมเดี๋ยวไว้ค่อยต่อ boost อีกทีนึงให้มันกลายเป็นประมาณสัก 30,000 กว่าๆก็ไม่มีปัญหาละทีนี้ประเด็นคือเมื่อ Ant ออกมาความสามารถ Ant ทำงานนะผมเราสามารถเลือก Machining 1 ตัว stand ได้แน่นอนว่าเราก็สามารถเลือก stand ตัวเองก็ได้หรือเลือก stand ใบนี้ก็ได้ดังนั้นพี่ชินจะเลือก stand ใบนี้แน่นอนครับผมและตอนนี้ก็จะบวกพลังโจมตีอีก 3,000 ด้วยเพราะว่าใน soul เรายังมี Machining อยู่นั่นเองแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่บวกก็ไม่เป็นไรก็เอาไปต่อ boost ตีตามปกติได้ครับผมดังนั้นใน turn นี้เนี่ยเราก็สามารถโจมตีได้อย่างหนักๆ2ครั้งนั่นเองตรงนี้ก็จะเป็น 12,000 ตัวนี้ก็จะเป็น 20,000 กว่าๆซึ่งแน่นอนว่ายังไม่นับการ boost ถ้าเกิด boost ด้วยสักประมาณ 8,000 หรือว่า 7,000 เข้าไปรับรองว่าตีหนักๆแน่นอนนะผมดังนั้นนี่จะเป็น combo ที่ดูเดือดของ Machining Stag Beetle นั่นเองครับดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะเล่น Machining Stag Beetle ซีรีส์นี้แล้วก็แนะนำว่าจัดไปอย่างละ4จะดีที่สุดครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดบนมือเรามี Machining Worker Ant ด้วยล่ะเราก็สามารถ call ปกติเราก็เลือก stand ตัวอื่นได้อีกนะครับผมอย่างเช่นกรณีนี้ สมมติบนมือพี่ชิน มีอย่างนี้อยู่แล้วกันนะสมมติตอนแรกเป็นอย่างนี้อยู่ บนมือพี่ชินบังเอิญมี Machining Worker Ant 2ใบเลยแล้วกัน ก็ ride Stag Beetle ทำการถอยออกมาโอ้โหโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วแล้วก็ลงมา2ตัวก็จับ stand คู่อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็โหดเหมือนกันแต่ไม่ใช่มีแค่นั้น ปกติแล้วสมมติว่าถ้าเกิดเราทำได้ตามนี้จริงๆใช่ไหมครับมันจะกลายเป็น combo ที่ว่าอ้าวมันก็ใช้ได้แค่ทีเดียวอะสิเพราะว่าพอ ride เกรด3มาปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นเราก็ลากเกรด2มา1ตัวลากเกรด0ออกมา1ตัวใช่พลังโจมตีก็จะแรงจริงๆครับผมแต่ก็แค่ turn นี้ turn หน้าก็ตีแค่10,000เดียวแล้วสิไม่ต้องห่วงครับผมถ้าเกิดน้องๆมี Machining Stag Beetle อีก1ใบบนมือใน turn หน้าน้องสามารถ ride เกรด3ทับแล้วก็เอา2ตัวนี้ออกมาสู้ต่อได้ไงครับแถมตัวที่ออกมาก็จะบวกพลังโจมตีอีก 17,000 ด้วยโอ้โห 27,000 แล้วมาถึงต่ออีกสัก 8,000 35,000 ใครมันจะไปการ์ดไหวถ้าไม่มี Perfect Guard นะครับผมดังนั้นไม่ใช่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวมันใช้ได้2ครั้งต่อ1เกมโดยประมาณนะครับผมโดยประมาณนะครับถ้าเกิดน้องมี Machining Stag Beetle หลายตัวก็สามารถ ride ทับซ้ำซ้อนไปเรื่อยๆนั่นเอง ใครจะรู้บางทีอาจจะเกิดโอกาสที่ว่าเรา ride Stag Beetle แล้วได้ Stag Beetle ออกมา2ตัวก็ได้นะครับผมและไม่ใช่แค่นั้นถ้าเกิดน้องๆมี ห่วงเรื่องของการว่าเอ้ยจะไม่มี soul ไว้เล่นน้องเอาไปเล่นกับเต้า Dead Wonder Antlion ที่มีความสามารถในการ soul charge ทุก turn ก็ได้ก็ไปจัดคู่กันให้ Dead Wonder Antlion คอยชาร์จเข้ามาเรื่อยๆก่อนเพื่อให้มี soul และลุ้นว่าตัวพวก Machining จะติดเข้าไปเยอะๆแล้วก็ค่อยเล่น Machining Stag Beetle รัวๆก็ได้เหมือนกันเล่นทุก turn ตี turn แล้วประมาณสัก 20,000 กว่า3 turn ติดอย่างเงี้ยการ์ดจะไม่อยู่แน่นอนครับผมดังนั้นนี่ก็จะเป็นลูกเล่นทั้งหมดของซีรีส์Machining ที่สามารถนำไปเล่นได้ในตอนนี้นั่นเองครับผมก็จะมี 0 1 2 3 ให้ครบนั่นเองแล้วก็มี critical อีก1ใบเอาไว้เสริมความโหดครับผมเพราะว่านั่นนะว่าถ้าเกิดเราลง Stag Beetle มาเนี่ยพลังโจมตีนี้ทะลุ 20,000 แน่นอนอาจจะถึง 30,000 ได้ ถ้าเกิดต่อ boost ดีๆแต่ถ้าเกิดเราเปิดได้ cri อีกล่ะโอ้โห ยิ่งใส่ cri ไป8ใบโอ้โห เปิดมาคลิปั๊บ attack ประมาณสัก 30,000 กว่า 2 คริใครมันจะไปกาดอยู่แถมอาจจะแพ้ไปเลยก็ได้ครับผมเหมาะสำหรับการตีปิดเกมมากๆดังนั้นใครรักเมกาโคโลนีใครอยากตีหนักๆมันๆแล้วก็ชุดนี้พลาดไม่ได้แน่นอนครับผมกับเมกาโคโลนีซีรีส์ Machining ละกัน ซึ่งแน่นอนครับผมว่ามันอยู่ในชุดนี้นั่นเอง เดี๋ยวคงต้องขอเน้นย้ำกันอีกทีนะครับผมว่ามีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมตามร้านค้าชั้นนำและแวะใกล้เคียงบ้านของท่าน น้องๆก็สามารถหาซื้อจับจองกันเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผมหรือถ้าเกิดหาซื้อไม่ได้จริงๆแล้วก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ของพี่ชินนะครับผมทางกล่องข้อความก็เข้ามาสั่งได้เลยเอาชุดนี้กี่กล่องกี่กล่องยังไงบ้างเดี๋ยวถ้าเราจะแจ้งรายละเอียดการสั่งซื้อให้เองนะครับผมก็พูดคุยกันได้ครับผมเอายังไงหรือจะขอคำแนะนำก็ได้ว่าซื้อ deck นี้ดีไหมยังไงก็ได้สามารถเข้ามาสอบถามกันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้กับการรีวิว clan เมกาโคโลนีที่ปรากฏตัวใน Extra Booster Deck หมายเลขหนึ่งก็คงจะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคราวหน้าจะเป็น clan อะไรนั้นก็คงต้องขอให้ติดตามชมกันที่ดีนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ